จัดงาน Open House ของเทศบาลเมืองกะทู้วัตถุประสงค์คืออยากให้นักเรียนในสังกัดโชว์ผลงานที่เขาได้เรียนมาแล้วก็แนวทางที่เขาได้รับความรู้ได้แสดงออกให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือส่วนที่เกี่ยวข้องจะได้เห็นผลงาน ก็ตอบรับดีครับทั้งเทศบาลเมืองกะทู้ได้ทำแบบสอบถามไปให้ผู้ปกครอง นักเรียนและก็เด็กนักเรียน การมีส่วนร่วมของ ผู้ปกครองและก็เด็กนักเรียนและคุณครูที่สอน ก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างตาม ที่นโยบายของเทศบาลเมืองกะทู้วางเอาไว้ครับแต่เราก็วาดหวังว่านักเรียนในพื้นถิ่นของเทศบาลเมืองกะทู้ทุกคนต้องมีการศึกษาในทางที่ดีทั้งภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเรื่องพลานามัยสุขอนามัยที่เป็นไปตามเกณฑ์ของเด็กวัยช่วงนี้ เทศบาลกะทู้ทางผู้บริหารก็ใส่ใจกับเด็กทุกคนเพราะเราคิดว่าเด็กเทศบาลเมืองกะทู้ทุกคนก็เปรียบเสมือนของลูกหลานของเรานะครับเราเฝ้าดูเด็กอยู่ให้เขาเรียนรู้ตัวเองและเราก็คอยเป็นพี่เลี้ยงให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปครับ
วันนี้ค่ะกิจกรรมจัดได้สนุกมากค่ะ มีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองเข้ามาร่วมกิจกรรมก็ครึกครื้นสนุกดีค่ะ ฐานที่ชอบเป็นพิเศษก็คือน่าจะเป็นของโรงเรียนท.1ค่ะ เพราะว่าลูกพี่เองก็อยู่ท.1นะคะ คุณครูแล้วก็ทางทีมจัดกิจกรรมได้สนุกค่ะ ก็โอเคทั้งทางโปรแกรมภาคภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาไทยค่ะ ทางภาษาอังกฤษเขาก็มีกิจกรรมที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราก็ชื่นชมเด็กที่อยู่ในตรงนั้นที่อยู่ในการแสดงนะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับภาษาไทยก็โอเคค่ะเพราะว่าดูแล้วเด็กๆเขามีความมั่นใจ มีความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่อะค่ะ เต็มศักยภาพของเขาค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายให้รับชมค่ะ มีผลงานนักเรียน มีการแสดงของเด็กๆ ซึ่งเป็นการแสดงที่น่ารักอยู่แล้ว แล้วก็ฝึกให้นักเรียนเด็กๆ คือกล้าแสดงออก แล้วก็มีกิจกรรมให้นักเรียน เช่น การขายของ การรู้จักกันแบบ คำนวณเงินทอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นการฝึกเด็กไปในตัวด้วยค่ะ ผลงานนักเรียนก็น่ารัก แบบโดยภาพรวมก็คือน่ารักค่ะ กิจกรรมเหมาะสมมากค่ะ ดูดีค่ะ ด้วยความที่ว่าคุณครูเอาใจใส่เด็กนักเรียนดี มีกิจกรรมให้นักเรียนทำบ่อยๆ มีการฝึกออกกำลังกาย แล้วก็มีแบบผลงานนักเรียนให้ผู้ปกครองเข้าร่วมด้วยบางกิจกรรมค่ะ ดูแลนักเรียนดีค่ะ
รู้สึกแบบดีมากเลยค่ะที่เขาจัดกิจกรรม เพราะว่าได้เจอผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆ ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมก็ดีมากเลยค่ะ ชอบซุ้มศิลปะค่ะ จริงๆก็ชอบหลายซุ้มนะคะ แต่ว่าหนูเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วค่ะ ก็เลยชอบศิลปะเป็นพิเศษ ศิลปะนี่มันเป็นเหมือนแบบ ช่วยทำให้แบบจิตใจสงบอะค่ะทำแล้วก็มีความสุขด้วยมันไม่แบบทำแล้วก็ไม่เครียดมีความสุขแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า ได้เชิญชวนน้องๆที่อยู่ต่างโรงเรียนหรือว่าอยากจะเข้ามาศึกษาที่นี่ค่ะ จะได้เรียนรู้ว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มีกิจกรรม มี กีฬาอะไรบ้างที่เด่น แล้วก็สนใจค่ะ น้องๆจะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
รู้สึกสนุกมากค่ะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจริงๆต้องจัดทุกปีใช่ไหมคะแต่โรงเรียนเรา 5 ปีจัดค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษที่สุดแล้วค่ะ หวังว่าครั้งหน้าอาจจะมีอีกค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Open House ในครั้งนี้ และรู้สึกดีใจที่เห็นน้องๆมีความสุขในกิจกรรมของ Open House โรงเรียนเราค่ะ ส่วนตัวชอบซุ้มคอมที่สุดค่ะ เพราะว่ามี photo booth ให้ถ่ายรูป แล้วก็มีสกรีนแก้ว มีเกมให้น้องๆเล่นฟรีด้วยค่ะ ซุ้มคอมของเราเนี่ยก็จะมี photo booth ที่ให้ทุกคนเข้ามาถ่ายรูปในราคา 10 บาท แล้วก็มีเกมให้น้องๆเล่นฟรี ซึ่งเป็นเกมที่เด็กในชุมนุมคอมสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็มีการสกรีนแก้วใบละ100 กว่าบาทนิดๆค่ะ100นิดๆค่ะที่ให้ทุกคนเข้ามาทำได้เลยค่ะ กิจกรรมนี้ก็เป็นการสานความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนทุกคนในโรงเรียนนะคะ แล้วก็คุณครูด้วยค่ะ ที่จะนำนักเรียนเนี่ยมาอยู่ในบูธของหน่วยวิชาการเนี่ยค่ะ อยากให้มีทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับคุณครูได้ดีมากเลยค่ะ